สวัสดีครับอดิศรเกษตร Lifestyle นะครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ คลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นสาระดีๆเช่นเคยนะครับ มีเพื่อนๆนะครับ ถามเข้ามาเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของการดูแลต้นชวนชมอย่างไรนะครับ ให้ออกดอกแล้วก็ แตกยอดได้ดีนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ กำลังออกดอกสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ยอดเขียวอวบอิ่มนะครับ เราจะมีวิธีการดูแลอย่างไรนะครับ และมีวิธีการ อย่างไรที่จะเร่งให้แตกยอดนะครับ ซึ่งวิธีการเร่งให้แตกยอดก็คือ การตัดกิ่งชวนชมออกนะครับ ตัดกิ่งที่ แก่แล้วก็กิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับออกไป แต่วิธีการดูแลรักษานะครับ ก็คือการ ใส่ปุ๋ยนะครับ รดน้ำ อย่างสม่ำเสมอนะครับ แต่ไม่ต้องรดเยอะนะครับ เพราะจะทำให้โคนของต้นชวนชม เน่าได้นะครับ เพราะว่าต้นชวนชมก็ไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่จะเร่งให้การชวนชมนั้นแตก ยอดแตกกิ่งนะครับ ว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับไปรับชมกันเลยครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นต้นนี้นะครับ ใบเริ่มร่วงโรยไปนะครับ แล้วก็ทำการตัด กิ่งใหม่นะครับ การตัดกิ่งชวนชมนะครับ ก็ถือว่า เป็นการ เร่งให้ ชวนชมนั้นนะครับ แตกยอดใหม่แล้วก็ออกดอกเยอะนั่นเองนะครับ นะครับ ก็ตัดไปกิ่งที่ ร่วงโรยนะครับ หรือว่ากิ่งที่ ไม่มียอดแล้วนะครับ ก็ตัดออกไปนะครับ จะเป็นการเร่งชวนชมนะครับ ให้ แตกยอดแล้วก็ออกดอกนะครับ ส่วนวิธีการดูแลรักษานะครับ ก็จะได้ นำมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ใน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนถามว่าทำอย่างไรทำให้ต้นชวนชมของเราแตกยอด หรือแตกใบได้ดีนะครับ ก็คือการตัดยอดนั่นเองนะครับ ตัดกิ่ง อย่างกิ่งนี้นะครับ ไม่สวยแล้วก็ ตัดออกนะครับ แล้วมันก็จะแตกออกมาอย่างนี้นะครับ แตกออกมา พอแตกออกมาแล้วก็ในปลายยอดก็จะมีดอกแทงออกมาอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่า ต้นชวนชมนะครับ เริ่มสวยงามนะครับ หลังจาก ใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับ ก็เป็นวิธีการเร่งชวนชมให้ ออกยอด และก็ผลิดอกนะครับ ก็คือตัดกิ่งนั่นเองนะครับ ตัดกิ่งที่ เราไม่ต้องการออกไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ต้นชวนชมนะครับ เป็นต้นใหญ่นะครับ ให้เป็นพุ่มเล็กๆ แล้วก็ ตัดให้รอบๆไปเลยนะครับ ให้เหลือแต่ตออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดออกมาในลักษณะ นี้นั่นเองนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้พาเพื่อนๆไปรับชมนะครับ ว่าวิธีการดูแล การใส่ปุ๋ยนั้นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกัน ในขั้นตอนต่อไปเลยครับ ส่วนวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ ผมก็จะใช้ฮอร์โมนที่ผมทำนะครับ ในลักษณะเดียวกันกับที่ใส่ในกล้วยไม้ในคลิปก่อนๆนะครับ ก็จะมีฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนไข่แล้วก็ฮอร์โมนนมสด อี เอ็ม นะครับ อย่างละฝาผมใส่ใน กระบะนี้แล้วนะครับ ผสมแล้ว แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะได้ใช้ เทใส่ บัวตรงนี้นะครับ ไปรดที่โคน หรือท่านใดที่จะฉีดใบก็ใช้กระบอกฉีดได้นะครับ ก็เอาฮอร์โมน ที่ผสมลงในนี้นะครับ ซึ่ง มีทั้งฮอร์โมนนมสดนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนไข่ อี เอ็ม เหล่านี้นะครับ จะช่วยให้ พืชเจริญเติบโตแตกรากแตกยอด แล้วก็ มีขั้วดอกที่ เหนียวแน่นนะครับ มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ แถมปลอดสารพิษด้วยนะครับ ผมก็จะได้เทน้ำนะครับ ลงใน ตรงนี้นะครับ บัวที่เราเตรียมไว้นะครับ ปกติก็จะใช้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับสำหรับพวกฮอร์โมนต่างๆนะครับ อันนี้ผม ใส่ช้อน โต๊ะแล้วก็ น้ำก็ประมาณแค่สิบลิตรนะครับ และใส่ส่วนผสม ก็ลดลงเลยนะครับในโคน ก็ใส่อาทิตย์ละครั้งนะครับ อาทิตย์ละครั้ง ชวนชมก็กำลัง ออกดอกได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เยอะมากนะครับ หลังจากที่ ตัดกิ่งนะครับ แตกยอดออกมาแล้วก็ จะสังเกตว่า ออกดอกทุก ขั้วเลยนะครับ อันนี้เราไม่ต้องใส่ทุกวันนะครับ พวกฮอร์โมนพวกปุ๋ยเนี่ยใส่อาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็ลดไปเลยนะครับ พยายามอย่าให้โดนโดนดอกนะครับ ให้ลดที่โคนนะครับ ถ้าโดนดอก จะทำให้ดอกของเราอยู่ได้ไม่นานนะครับ มันจะเปื่อยแล้วก็ร่วงร่วงไปนะครับ ก็คือต้องใส่ที่โคน นะครับ อย่าไปใส่ที่ดอกนะครับ การดูแลชวนชมนะครับ ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ เพียงแค่เรารู้จักหลักการและก็วิธีการนะครับ พวกกิ่งต่างๆ เราสามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่รู้วิธีการขยายพันธุ์ไปดูในคลิปของผมนะครับ สอนไว้แล้วนะครับ ชำอย่างไรนะครับ ไม่ให้รากเน่านะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็น เกิดจาก กิ่งพันธุ์นะครับ ที่ผมนายไปปักชำแล้วก็ พยายามตัดแต่งมาเรื่อยๆนะครับทำให้โคนมันใหญ่นะครับ เพราะว่าไม่ให้มันสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะแตกเป็นพุ่มนะครับ สวยลักษณะนี้นะครับ โขดก็สวยนะครับ มีลักษณะ รากที่ ตกแต่งนะครับ บางรากก็ตัดทิ้งไปนะครับ นะครับ ไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าดอกนี้เยอะเลยนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอทุกอาทิตย์นะครับทำให้ พืชหรือไม้ของเราเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็สวยงามนั่นเองนะครับ มีวิธีการ ดูแลรักษานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลรักษาง่าย ๆนะครับ เรื่องของโคนเน่านะครับ เราอาจจะใช้ เชื้อราไตรโคโดมานะครับ หรือว่าปูนแดงนะครับ ใส่น้ำและผสมน้ำแล้วก็มารดที่โคนของ ต้นชวนชมได้นะครับ ยิ่งในฤดูฝนนะครับ พวกโรครากเน่านะครับ ก็จะอาจจะเกิดบ่อยนะครับ ต้องดูแลรักษา ถือว่า ให้ความเอาใจใส่เยอะเหลือเกิน เยอะมากนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ยิ่ง พวกต้นชวนชมนะครับ เป็นพืชที่ไม้ประดับที่ไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าอยู่ในแดดก็ทนแดดได้ดีนะครับ อันนี้สวยงามมากครับ ถ้าออกดอกเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลรักษาต้นชวนชมให้ออกดอกแล้วก็แตกรากแตก ยอดแตกกิ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับทุกท่านที่ชอบปลูกนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปจากช่อง อดิศรเกษตร Lifestyle นะครับ มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะได้นำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ